สวัสดีค่ะ หายไปนานเนาะค่ะเนาะ อีหล่าพามาเบิ่งต้นทุเรียนจ้า ทุเรียนชายแดนพนมดงรักสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ มีหลายระยะแล้วค่ะ น้อยๆ นี่ก็ เนี่ย ระยะพวกไข่ปลาตีนหนูเนาะค่ะเนาะ ระยะกระดุม น้อยๆ แน่ๆ นี่ก็สิเป็นพวกระยะกระดุม เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นพวกพวงมะเขือ หัวกำไล เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นดอกขาว ดอกตูม ดอกตูม ดอกขาวนะคะ งามๆ เลยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นระยะอันหางแย้ แล้วก็เตรียมติดลูกนะคะ โอ้ย ดีใจหลาย ทุเรียนสาวค่ะ ทุเรียนสาว 5 ปีหน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ บางต้นก็เลาะๆๆ ออก เด็ดดอกออกหมดเลยค่ะ เลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงต้นมันก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้นไหนสมบูรณ์ก็เก็บให้มันติดดอก จะให้มันติดตรงอันเนี้ยค่ะ ใกล้ๆ ต้น ถ้ามันเป็นปลายๆ กิ่งมันสิตายอะค่ะ เขาว่ามันจะตายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเก็บไว้แค่ใกล้ๆ โคนต้นนะคะ คุณพ่อนู่นน่ะเนาะ คุณพ่ออีหล่าพุ้น พ่ออีหล่ากับแฟนอีหล่า กำลังจะทำระบบน้ำใหม่ค่ะ ระบบเก่ามันก็ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าจะทำให้มันสะดวกกว่าเดิมเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงบ้าง พอมีแฮงเนาะค่ะเนาะ โอเคเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ไม่ค่อยว่างเลยค่ะช่วงนี้ ภารกิจหลายเนาะค่ะเนาะ ไปเด้อ ไปเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ